คำว่าสนับสนุนนะครับในภาษาเขมรแปลว่าอะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel เรียนภาษาเขมรจากข่าวนะครับ បាទសួស្តីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel រៀនភាសាខ្មែរបាទថ្ងៃនេះភាសាយើងរៀនភាសាខ្មែរតាមសារព័ត៌មានអនឡាញបាទមកអានកាសែតតាមអនឡាញហើយនឹងសិក្សារៀនពាក្យខ្លះៗដែលទាក់ទងនឹងភាសាខ្មែរបាទโอเคคำศัพท์วันนี้ที่เราจะเรียนนะครับก็คือคำนี้นะครับออกเสียงว่าอุปถัมภ์อุปถัมภ์อันนี้คำว่าគាំទ្របាទឧបត្ថម្ភគាំទ្រภาษาไทยก็แปลได้ทั้งสองความหมายฮะสปอนเซอร์ก็ได้สนับสนุนก็ได้นะครับ โดยรวมทั้งสองทั้งสองคำนี้ฮะก็คือมีความหมายหรือก็หมายถึงการส่งเสริมการช่วยเหลือการอุปการะคือการជួយទំនុកបំរុងការជួយឧបការៈគ្នាទៅវិញទៅមកอันนี้ก็ก็จะความหมายโดยรวมนะครับ แต่ความหมายที่แตกต่างกันนิดหนึ่งก็คือว่าการอุปถัมภ์นี้ฮะส่วนใหญ่จะเป็นการให้เงินสนับสนุนนะครับให้เงินสนับสนุน หรือก็เป็นการสนับสนุนโดยการวิธีต่างๆฮะเช่นการให้เงินการให้ สิ่งของเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือการอุปถัมภ์แต่ว่าการគាំទ្រนี่ฮะจะไม่มีการគាំទ្រจะไม่มีเงินสนับสนุนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ภาษาไทยก็ หมายถึงทั้งสองคำนี้ฮะสปอนเซอร์หรือว่าสนับสนุน ที่นอกจากนั้นคำว่าอุปถัมภ์เนี่ยครับก็แปลเป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ได้ฮะอุปถัมภ์ แล้วก็คำนี้ฮะส่วนใหญ่แล้วจะไว้ท้ายคำอื่นได้ด้วยเช่นคำว่าเรียจูปถัมภ์นะครับเรียจูปถัมภ์แปลว่าราชูปถัมภ์นะครับก็คือการอุปถัมภ์การอุปถัมภ์หรือก็การទំនុកបំរុងរបស់ព្រះរាជាឬអំពីព្រះរាជាអំពីព្រះមហាក្សត្រជាដើមបាទก็คือการอุปถัมภ์ จาก พระมหาจากพระมหากษัตริย์បាទ จากพระราชา หรือก็เราสามารถพูดได้ว่าเป็นพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้นะครับ โอเคเรามาดูว่าคำนี้นะครับเขียนใน ข่าวยังไงบ้างโอเคอันนี้เราเอามาจากหนังสือพิมพ์นี้นะครับทำไมทำไมมาผ่านหัวข่าวว่า TikTok หนึ่งอุปถัมภ์ព្រឹត្តិការណ៍កីឡាបាល់ទាត់យូរ៉ូពីរពាន់ម្ភៃបាទ TikTok នឹងឧបត្ថម្ភព្រឹត្តិការណ៍កីឡាបាល់ទាត់យូរ៉ូពីរពាន់ម្ភៃ TikTok ซึ่งเป็นเครือข่ายสังคมฮะเครือข่ายสังคมออนไลน์ เป็นแอปพลิเคชันฮะแอปพลิเคชัน หนึ่งอุปถัมภ์มาแปลว่า เข้ามาร่วมสนับสนุนเข้ามาร่วมสนับสนุนหรือว่าเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หนุนศึกพฤติการก็คือศึกยูโรศึกฟุตบอลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ ให้ลองมาอ่านดูนะครับ បណ្ដាញសង្គម TikTok នឹងក្លាយជាអ្នកឧបត្ថម្ភក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ការប្រកួតកីឡាបាល់ទាត់អឺរ៉ុបឬក៏យូរ៉ូនេះนะครับឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃដែលគ្រោងនឹងចាប់ផ្ដើមនៅខែមិថុនាឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃមួយនេះគ្រឿងข่ายสังคม TikTok จะกลายมาเป็นผู้อุปถัมภ์จะกลายมาเป็นผู้สนับสนุนนะครับหรือจะเข้ามาร่วมสปอนเซอร์นุ่นศึกยูโรฮะนุ่นศึกการแข่งขันฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบฮะซึ่งจะมีแผนที่ที่มีแผนจะเริ่มแข่งขันในเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือการแข่งขันกีฬาการแข่งขันฟุตบอลยูโรนี้นะครับของปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าเลื่อนมาเป็นเลื่อนมาแข่งขันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็เลยแข่งขันไม่ได้ปี ยี่สิบ ก็มาแข่งขันเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับแล้วก็ได้ TikTok นะฮะเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับเข้ามาเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเห็นว่าอุปถัมภ์นะฮะอุปถัมภ์ก็คือว่าเป็นการช่วยเป็นการสนับสนุนโดยการให้เงินหรือให้สิ่งของต่างๆฮะโอเคถัดไปนะครับก็เอามาจากหนังสือพิมพ์นี้เช่นเดียวกันนะครับพาดหัวข่าวว่าមេដឹកនាំយោធាមីយ៉ាន់ម៉ាបាទស្នើនាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃឲ្យគាំទ្រលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរបស់ខ្លួនโอเคผู้นำทหารนะครับของประเทศเมียนมาเสนอนายกรัฐมนตรีเสนอนายกรัฐมนตรีไทยของประเทศไทยให้สนับสนุนก็คือเสนอให้มีการสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยของประเทศเมียนมาระบอบครัวนี้นะครับทีนี้ก็ใช้คำว่าความตรก็แปลว่าสนับสนุนเหมือนกันนะครับนี่ก็ใช้คำว่าความตรบะแปลว่าสนับสนุนสนับสนุนอะไรนะครับสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยในประเทศเมียนมานะครับโอเคคำศัพท์วันนี้ที่เราได้เรียนไปก็คือคำว่าความโตรแปลว่าสนับสนุนหรือว่าอุปถัมภ์ฮะแปลว่าอุปถัมภ์เหมือนกันหรือว่าเป็นการสปอนเซอร์เป็นการสนับสนุนนะครับโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ